เช้าวันนี้วันหยุดก็เลยได้เวลามา vlog กันสักทีนะคะ ไม่เคย vlog ตัวเองตอนอยู่บ้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาอะไรทำสนุกสนุกกันนะคะ ก็อยู่บ้านกันมาหลายวันนะคะ feel มันแบบหดหู่แล้วไม่ค่อยได้ไปไหน เออเช้าวันนี้น้ำอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ลงครีมทากันแดดเรียบร้อยแล้ว ไหนๆออกกล้องนะคะ มีนิดนึงก็คือน้ำจะทาแป้งผ่อนตัวนี้เลย ง่ายๆ ใส่มือ <laughs> เทใส่มือ แล้วก็ลูบ แค่นี้ง่ายมาก แล้วก็ลิปสติกตัวนี้น้ำใช้บ่อยมากช่วง workfromhome แล้วรู้สึกว่ามันดีอ่ะ ก็คือ Water Drop ของ Holika Holika ตัวนี้เลย สีนะคะจริงๆมีทุกสีแต่ที่ใช้บ่อยที่สุดจะเป็นเบอร์สี่นะคะ Grapefruit เนี่ยมันทานิดเดียวแล้วแบบ นี่เสร็จแล้วอยู่บ้านทำแค่นี้พอ อาหารเช้าวันนี้เดี๋ยวเราทำผัดมาม่าใส่ใบโหระพากันนะคะทุกคนนะว่าผัดมาม่าแล้วพอใส่ใบโหระพามันหอมดีนี่ก็คือ <laughs> กำลังเก็บจากต้นนะคะ วิธีเด็ดที่ถูกต้องอ่ะไม่รู้ ก็เป็นผักที่ปลูกเองจากสวนหลังบ้านนะคะ สวยงามมากย่าเก็บไปก็แบบกลิ่นคือแบบหอมมากเลยทุกคน แล้วก็น้ำมีคะน้านะคะ น้องปลูกเอาไว้อยู่หลังบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวเอาใส่มาม่าด้วยจะได้อร่อยนะคะ กินผักเยอะๆ เดี๋ยวให้ดูสภาพการปลูกคะน้านะคะ ก็คือมีแต่หญ้าหญ้าเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นต้นคะน้าที่เราปลูกไว้ เป็นต้นหอม สะระแหน่ คะน้าที่ถูกตัดไปแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นหญ้าทุกคนค่ะ ก็ตัดไปนะคะ อยากกินแบบไหนก็ตัดไปนะคะอย่าไปซีเรียส เพราะว่าเราก็แบบ ไม่ค่อยเป็น เมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผัดมาม่านะคะ ที่ชอบทำบ่อยๆเลยก็จะเป็น มาม่าไวๆมาม่าไวๆดูก่อนนะตั้งสติค่ะ ที่ชอบกินบ่อยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ไวๆรสหอยลายผัดฉ่าตัวนี้เลยน้ำเอามาทั้งหมด สามซอง แล้วก็ตัวนี้เป็นหมูบดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหอยลาย ช่วงนี้ก็ใช้หอยลายแบบ ปุ้มปุ้ยตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันปรุงรสมาแล้วเราก็ ผัดใส่ตัวนี้ได้เลยรสชาติโอเค ผักแล้วแต่ชอบนะคะ น้ำก็จะมีคะน้าแล้วก็โหระพามาลองทำดูอร่อยจริงๆนะอันแรกเลยก็คือเดี๋ยวต้มเส้นก่อน เวลาลวกเส้นก็แป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้ลวกให้เส้นอืด เพราะว่าเดี๋ยวเราไปผัดนะคะ ดังนั้นก็จะลวกแบบให้เส้นมันแข็งๆนิดๆแกะรอ จริงๆแล้วช่วงนี้ก็มีทั้งทำอาหารกินเองบ่อย แล้วก็เบื่อก็สั่ง นะคะ สั่งเบื่อก็ทำเองอะไรเงี้ยวนไปเรื่อยๆ แกะหอยลายไว้รอโอ้ อุ้ย นี่เปิดกระป๋องมาคือ น่ากินมาก โอเค น้ำลวกเส้นประมาณนี้นะคะ ก็คือยังแบบจับตัวเป็นก้อนอยู่ก็พอละ นี่นะคะ เทน้ำออกแล้วพักในตะแกรงใส่น้ำมันพืช เทน้ำใส่หมูสับ แล้วก็เมื่อกี้น้ำลืมนะคะ ว่ามีพริกแห้งด้วยก็หั่น ก็แล้วแต่ชอบว่าแบบชอบเผ็ดแค่ไหน น้ำก็คือ ชอบเผ็ด ใส่เข้าไปผัดเลย แล้วก็ใส่เส้นเมื่อกี้ที่ลวกไว้ ช่วงนี้แหละค่ะ ปรุงรสเลยจ้ะ น้ำนี่ใส่น้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึงนะคะ นิดเดียวก็กะกะเอา นาทีนี้เราก็ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ ขอชิมรสนิดนึง คิดว่า แอบน่าจะเค็ม ดูจากสี อืม เฮ้ย อร่อยมากค่ะ กำลังดี ไม่เฟก ไม่เฟก อร่อยจริงๆ พอ นี่นะคะ ฝีมือผัดมาม่าของเรา หน้าตาน่ากินมาก อยากให้ทุกคนได้ชิม ว่ามันอร่อยมาก ชิมผลงานกัน คือไวๆรสนี้นะคะ มันก็จะหอมแบบผัดชาอยู่แล้วนะคะ ใส่ใบโหระพาเข้าไปอีก กลิ่นหอมมาก แล้วก็ใส่หอยลายที่เป็นกระปุกเข้าไปอีก อร่อยฟินสุดๆ มาแล้วนะคะซีนเด็ดของเรานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย นี่ส่งมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวภาพวาด ดี ไอ วาย เป็นครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวก็แกะลองเลยแล้วกัน ซีนเด็ดพระเอกของเราในวันนี้ นี่มันจะเป็นตัวนี้ค่ะ ว้าว ตรา ดี ไอ วาย Painting จะเป็นกระดานแบบนี้ ก็จะเป็นกระดานที่มีเฟรมไม้ใหม่ด้วยนะคะแรปมาเรียบร้อยโหทุกคนดู เมื่อกี้ลืมบอกว่าภาพที่น้ำเลือกมานะคะ จะเป็นภาพนี้ นี่ สวยไหมสวยไหมสวยไหมน้ำชอบภาพนี้เพราะมันรู้สึกว่าแบบมันมีชีวิตนะคะ มีแสงกลางคืนมันดูอบอุ่น เป็นบรรยากาศที่มันดูอบอุ่นดี ได้สีมาครบเลยนะคะ คือถ้าเราไปซื้อสีจริง เป็นหลอดๆจริง เป็นขวดจริง หมดนี่คิดว่าน่าจะหมดเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่กี่ร้อยนะคะ ราคาประมาณ สองสามร้อย เดี๋ยวน้ำจะลงลิงก์ให้สำหรับใครที่อยากไปหาลองซื้อมาระบายสีเล่นนะคะ เดี๋ยวน้ำแปะลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิป เพราะว่าคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันควรลอง เดี๋ยวเราวาดกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะปรับโหมดเป็นศิลปิน เล่นเลยดีกว่านะคะ ในบอร์ดก็จะมีเบอร์มาให้ มันก็จะมีเลขสีมาให้แบบนี้เช่นกันนะคะ เราก็จับคู่สีลงในบอร์ด น้ำเลือกใช้กันเบอร์ใหญ่สุดที่เขาให้มานะคะ เพราะว่านี่เบอร์สองถ้าดู area มันค่อนข้างใหญ่ก็เลยคิดว่าเอาที่มันน่าจะง่ายสุดเริ่มเลยไหม นี่นะคะ ว้าวตื่นเต้นค่ะทุกคนวาดแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็ระบายเพนๆไปเลยกำลังคิดว่าถ้าเกิดว่าแบบทำตรงนี้แล้วมันสนุกอะไรเงี้ย สนุกจริงๆ จะซื้อขาตั้งไม้ ขาตั้งไม้ที่มันจะเป็นที่วางกระดานตัวเนี้ย รู้สึกว่าน่าจะดูแบบ อาร์ติสมากขึ้นอะ โอเค วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันวันหลัง วันนี้ พอก่อน